สวัสดีจ้าพี่น้อง ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่อง กะทิเซาะกราวเขยไทยสะใภ้เยอรมันเนาะพี่น้องเนาะวันนี้กะทิพามา ขนพริกเขาเขามาในเต็นท์เนาะพี่น้องก็ ตั้งแต่เก้าโมงเช้าเนาะวันนี้มาก็สำเร็จเสร็จแล้วเนาะก็เลย แวะมาอัปเดตแล้วก็จะพาปลูกดอกดาวเรืองเนาะวันนี้วัน วันพุธวันนี้วันดี วันนี้วันไหลวันพฤหัสเดี๋ยวเนาะพี่น้องวันนี้วันพฤหัสวันนี้วัน ครูบาอาจารย์กะทิก็เลยมาปลูกดอกดาวเรืองเนาะ เอาไว้ไหว้ครูบาเอาไว้ ไปทำบุญเนาะพอดอกหลายๆเราก็จะเก็บส่งไปให้ เขาทำบายศรีก็ได้บุญได้กุศลเนาะพี่น้อง กะทิก็เลยพามา ดูพริกข้างในแล้วก็เดี๋ยวพาไปปลูก ดอกดาวเรืองเนาะพี่น้องเนาะไหนๆก็ ทำเสร็จแล้วก็อัปเดตจักนิดเนาะนี่ เห็นไหมดูมุมกว้างแล้วพี่น้องนี่ ดูกว้างใหญ่มากเลยเนาะ เต็นท์มันผุมันพังกะทิก็เลยเอา พลาสติกมา มา เห็นไหมนี่ มาซ่อมเนาะนี่เต็นท์เรามันผุพังแล้วเราก็เลย เอาเทปกาวที่มันเหนียวเหนียวเอามาปิดกับพลาสติกเนี่ย เป็นผ้ายางเนาะยาวไปนู่นเนาะพี่น้องเนาะนี่ กะทิก็ขนมาไว้ อุณหภูมิเขาจะได้ปกติเนาะพี่น้องเนาะดูสินี่ สวยงามไหมดูเอาอะดูสิ ยอมเลยคือขยันไงพี่น้อง เนี่ยกำลังดอกกำลังงามเนาะกะทิก็จะเปิด ผาไว้อย่างงี้เนาะจะได้มีผีเสื้อพวกผึ้งพวก แมลงมันจะได้มาตอมเนาะพี่น้องเนาะตอมเกสร ก็จะได้หน่วยหลายๆแวะมาทักทายกันเนาะเห็นไหม นี่เนาะ กำลังดอกหลายเลยพี่น้องกำลังดอกหลายเลยนี่ดูสิ ดูอะแมงมันก็เริ่มเข้ามาเนาะ กว้างดีจนนี่ ฝั่งนี้ มะเขือก็อยู่ในนี่ดาเนาะนี่มะเขือ ดูสินี่ ยังไม่ได้มาพรวนดินเดี๋ยวจะมาพรวนดินเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็ ขนมาก่อนโอ้พี่ก็ไรงามที่แท้อันนี้ แนวยาวเหรอวะนี่งามแท้อันนี้ ดีเนาะพี่น้องเดี๋ยวจะเก็บไว้แนวอันไหนที่มันงามๆเนาะ ไม่กินดอกเอาไว้แนวนี่เอาไว้ปีหน้า ดอกหลายจนพี่น้องเอ้ยดอกหลาย สะอ้อนกับกะทิไหม สะอ้อนเลยเนาะดูสิ ปลูกอยู่เยอรมันเนาะพี่น้องเนาะมันไม่ได้ปลูกง่ายเหมือนอยู่ไทยบ้านเองนะพี่น้อง ปลูกพริกในเมืองหนาวนี่ต้องดูแลดีเนาะ ยังจะได้กินนี่เห็นไหมผีเสื้อมันก็บินมา เนี่ยผีเสื้อเห็นหลายตัวอยู่เลยเมื่อกี้ ไปพี่น้องเดี๋ยวจะพาไป ปลูกดาวเรือง วันนี้ถางหญ้าเห็นไหม เหนื่อยมาก แต่เห็นเรามันก็มีความสุขเนาะพี่น้องเนาะ เวลาเราถางเสร็จเห็นไหมนี่ ดูหน่วยพริกสะอ่อนไหมเนี่ย หน่วยพันธุ์ใหญ่เนาะพริกพันธุ์ใหญ่พันธุ์ยาว หน่วยหลายจน สะอาดเลย ดูสิ เหลี่ยมม่องม่อง ถางแบบว่ายังไม่แล้วดี แล้วแต่ในส่วนตรงนี้เนาะ แต่ว่าตรงอื่นยังไม่แล้ว ดูว่าดอกไม้งามงามดอกกุหลาบเห็นไหมนี่ อันนี้ก็กำลังเริ่มถางเนาะนี่ ยังไม่แล้ว ถางแล้วเราก็จะได้พรวนดินเนาะพี่น้องเนาะนี่ พรวนดินใส่ปุ๋ย เดี๋ยวจะถอนหอมออกดา อันนี้เป็นดาวเรืองพันธุ์ใหญ่บ้านเองนะพี่น้องนี่ เป็นดาวเรืองพันธุ์ใหญ่บ้านเองเนาะก็ที่ กำลังจะปลูกเอาไว้เก็บดอกเนาะพี่น้องเนาะนี่ ที่ก็เลยแวะมาทักทาย เดี๋ยวปลูกด้วยกันเนาะพี่น้องหนาสดเลยนะวันนี้ไม่ได้ เมคอัพไม่ได้แต่งหน้านะพี่น้องตื่นเช้ามา กินกาแฟกันเลยมาเลยเนาะนี่ บรรยากาศที่เราถางไปมันก็เรียบร้อยดีเห็นไหม หน่วยใหญ่เหรอเห็นไหม เอาไปทำน้ำพริกหนุ่มเนาะพี่น้องเนาะให้เขาแก่ก่อน ยังกำลังใหญ่ยังไม่แก่เท่าไรเนาะนี่ก็เรียงไปตรงนี้ เออ กว้างสวนกว้างอยู่พี่น้องดูสิ พอเชาะแต่แถวนี้ก็หมดวันเลยเห็นไหม นี่ก็ดอกทานตะวันพันใหญ่เนาะ ก็เลยแวะมาอัปเดตจักนิด ข้อแรกอันดาวเรืองมันอยู่ตรงนี้พี่น้องแต่ที่นี่ว่า ถั่วมันงามไงถั่วมันใหญ่ ดูอ่ะเดี๋ยวจะเอาให้ดูถั่ว ใบมันหลายนี่ดูหน่วยเต็มเลย เดี๋ยววันเสาร์นี่ก็ที่จะเก็บไปฝากครอบครัวเนาะให้เขานึ่งให้กินนี่ให้เขาอบให้กิน พอพอปลูกตรงนี้เราถั่วมันหลายใบมันหลายมันก็คลุมเนาะ พอมันคลุมมันก็เลย ไม่ใหญ่ไงดาวเรืองมันเลยไม่ใหญ่ ก็เลยต้องเอาออกนะพี่น้องเนาะนี่เอาออก นี่ดอกไม้ก็งาม ดอกสีขาวดอกสีชมพู ดูอะ ช่อใหญ่ๆสวยๆเลย ไม่รู้ว่าดอกอะไร ไม่รู้ว่ามันชื่อว่าอะไรเนาะ แต่สวยเนาะพี่น้องเนาะดูสิ กะที่กระดำจนนี่นะ เพราะว่าไม่ได้ ไม่ได้ยุดเลยดอกไม้งามแถะตรงนี้ ซุ่มนี่เนาะกำลังโผล่มา ไปพี่น้องเดี๋ยวก็จะไม่ได้เลี้ยวการเลี้ยวงาน มัวแต่พูดอยู่นี่ อ่ะเดี๋ยวจะพาปลูก ตั้งกล้องตรงนี้ก่อน ปลูกดาวเรือง ดาวเรืองไทยบ้านเอง ดอกมันงามเนาะ เห็นแล้วเนาะพี่น้อง บรรยากาศก็จะครึ้มครึ้มนิดนึง มันเหมือนฝนจะตกมันก็ไม่ตกหรอกพี่น้องเอ้ย แต่ที่วางไว้แต่ละหลุมแล้วเนาะ มันก็กลบดินเลย ใส่ปุ๋ยไปพร้อม จะได้ใหญ่เร็วๆดอกหลายๆ นี่เนาะ วันนี้สภาพดูไม่จืดเลยวันนี้ ไม่สวยดอกทำสวนเนาะ ไม่ได้นั่ง สวยๆนั่งวาดรูปนี้วันนี้มาทำสวน เดี๋ยวมือเปื้อนดินเปื้อนฝุ่นเนาะพี่น้องเนาะ ออกหลายๆเด้อออกดอกหลายๆได้เก็บ ถวายพระ ดอกดาวเรืองสวยเลยพี่น้อง ดอกพันธุ์ใหญ่ก็พุ่มช่อใหญ่เนาะ เลี้ยงดีๆก็จะได้ดอกหลายๆ มันแออัดโหดเว้ยตรงนั้น ใหญ่มาตรงนี้ ต้นใหญ่ต้นน้อยเดี๋ยวมันก็ใหญ่ ตามๆกันเนาะ ได้รดน้ำเนาะพี่น้องเนาะ นี่สำเร็จเสร็จแล้วดาวเรือง ของกะทิเนาะ ก็จะได้ทางยาต่อพี่น้อง มันก็เหนื่อยกับทางยานี่แหละยาหลาย นี่เนาะยายาแบบนี้นี่นะมันหลายนี่ ยาแบบนี้ ดาวเรืองไทยก็สวย นี่ก็ปลูกไว้มุมนี่คือกันเนาะ เดี๋ยวมาพรวนดินพรวนดินแล้วเขาก็งามแหละพี่น้อง นี่ก็ดาวเรือง ก็แวะมาทักทายเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ มีความสุขกันหลายๆสำหรับคลิปนี้ก็ เท่านี้เด้อจ้าบ๊ายบาย